มาวันนี้มาล้างชุดข้าง 368G นะครับรอบ 12,000 กิโลนะครับแกะครั้งแรกก็เซอร์ไพรส์เลยครับนอกจากฝุ่นเยอะแล้วนะครับจาระบีผมเยิ้มด้วยเฮ้ยจริงอันนี้รถผมรอบ 12,000 กิโลนะจาระบีเริ่มเสื่อมสภาพเริ่มไปแล้วรถผมบอกก่อนไม่ได้ขี่ลุยน้ำท่วมไม่ได้ขี่ทางฝุ่นทางดินหรือทางคนแต่อย่างใดนะครับใช้งานในเมืองเป็นชีวิตประจำวันแล้วก็ขี่ออกเล่นแบบเที่ยวทริปบ้างนะครับฝุ่น เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยแกะมาครั้งแรกอันนี้คือแบบซิงๆเลยอะแกะออกมาฟึบ โหผงคลัตช์โคตรเยอะนะครับผมก็เลยจัดการล้างชุดใหญ่ไปเลยนะครับก็คืออัดจาระบีใหม่หมดเลยไหนๆก็ service 12,000 กิโลแล้วใช่ไหมมองดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่างานทุกอย่างค่อนข้างจะแบบเหมือนงาน craft เนอะช่างค่อยเป่าค่อยถอดนู่นนี่นั่นครับก็เป่าผงคลัตช์ออกไปเอาชุดชามไปล้างชุดเม็ดไปล้างนะครับจริงๆเขาล้างหมดอะสปริงอะขัดหมดนะครับก็เห็นแล้วอุ่นใจนะเห็นแล้วมันสะอาดก็รู้สึกดีนะครับต้องบอกก่อนว่ารถผมเนี่ยในย่านความเร็วต่ำช่วงความเร็ว 20-30 เนี่ยเวลาช่วงรถผ่อนมันเริ่มมีเสียงดังเอียกๆจากชุดข้างนะครับผมก็เลยตัดสินใจไหนๆจะ service รอบ 12,000 กิโลแล้วก็มาล้างชุดข้างด้วยเลยนะครับ700 บาทเองถูกด้วยนะครับก็ทำความสะอาดให้หมดทุกอย่างอัดจาระบีใหม่เนี่ยก็มีหลายแบบนะครับคุณจะเอาไปเองก็ได้หรือว่าจะใช้จากทางร้านก็ได้ทางร้านเขามี Liquid Moly นะไอ้สีฟ้าเนี่ยน่าจะเป็น Liquid Moly นะครับก็ล้างเสร็จประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือเวลาที่เรามาล้างที่ศูนย์บริการนะบางคนยังไม่รู้นะศูนย์บริการเขามีล้างชุดข้างด้วยครับคือเวลาที่เราล้างอะ อะไหล่บางชิ้นที่แบบเราต้องการเลยเช่นไอฟองน้ำตัวเนี้ย ผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อ 8,000 กิโลนะครับรอบ 12,000 กิโลมันเริ่มดำแล้วก็เลยเบิกเปลี่ยนใหม่ง่ายด้วยนะครับหรือประเก็นจากไอตัวที่รองแข็งอ่ะ ของผมถอดออกมาประเก็นขาดพอดีก็เปลี่ยนประเก็นใหม่ง่ายนะครับการมาล้างที่ศูนย์เนี่ยมันก็ดีอ่ะเวลาที่คุณต้องการอะไรคุณก็เบิกเลยนะครับแล้วก็ของทุกอย่างเขาก็เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับเพราะศูนย์บริการอ่ะง่ายสะดวกไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปร้านนู่นนี่นั่นนะครับ700 บาทสบายๆแล้วถ้าใครอยากมาล้างก็ลองดูได้ครับศูนย์แลบเบต้าสาขาดอนเมืองสะพานใหม่ที่ผมมา service หรือว่าศูนย์ใกล้บ้านก็แล้วแต่คุณเนี่ยว่าคุณจะ service ที่ไหน